โอ้ยให้ของขวัญด้วยอ่ะ
ทักไป แป๊บหนึ่ง
จะไปไหน
นัดสาวไว้อ่ะ
คนนี้เขาเป็นดาว TikTok ไม่ใช่หรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสายป่านเหมือนเดิมนะคะ โอ้วันนี้มีคนดูตั้ง 3,000 กว่าคนแน่ น่ารักที่สุดเลยอะตื่นเต้นน่ะ
เฮ้ย น้องไอติมน่ารักจังเลย
โอ้ยให้ของขวัญด้วยอ่ะ
มีเยอะกว่านี้นะ
มีของขวัญเยอะกว่านี้เปล่าน้องไอติม
เอานี่ไปเลยเอานี่ไปเลย
จริงเหรอไหนขอ
ดูหน่อยโอ้ เยอะจริงๆด้วยอ่ะ หุยเปย์หนักนะเนี่ยเราแบบนี้ให้ไปเลยหนึ่งจุ๊บ แล้วก็หนึ่งหัวใจ
มีเยอะกว่านี้เรียกชื่อ ไอติมด้วย
มีเยอะกว่านี้เรียกชื่อไอติมด้วยได้เลย ไอติมจ๋า ไอติมน่ารักที่สุดเลย
เฮ้ยเอานี่ไป
เฮ้ย อุ้ยสติกเกอร์เยอะมากเลยของขวัญเยอะมาก เอาอีกเอาอีก
ถ้า
อยากได้เยอะๆเลยค่ะ
อยาก ได้เยอะกว่านี้
มีใครจะแข่งกับน้องไอติมไหมนะ
ก็ต้องคุยแชทกัน
โหแปลว่าน้องไอติมวันนี้เป็นหนักที่สุดในนี้แล้ว
ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้ต้องแชทคุยกันอ่ะอันนี้ก็ต้องหลังไมค์นะ ทักมาจะคุยไม่คุยอีกเรื่องนึงแหละ
โอเคครับ
อุ้ย50,000คอย
ทักไปแป๊บหนึ่ง
จังเลย
โอ๊ย จะเที่ยงครึ่งแล้วอ่ะเดี๋ยวสายป่านจะต้องไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าขึ้นไลฟ์อีกเมื่อไหร่ก็คอยติดตามสายป่านด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญวันนี้
สวัสดีหรือสวัสดีสวัสดีครับแล้วกันสวัสดีครับ ผม ไอติม
ใครทักมา สวัสดีครับผมไอติม ไอติมสายเปย์นี่เอง
อ่านแล้ว อ่านแล้วอ่ะทำไงต่อดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เออ ไป กิน KFC กันไหมไม่ได้
น้องไอติม คนน่ารัก
น้องไอติมคนน่ารัก ไปกินข้าวกัน ไหมครับ ผม จ่ายเงินให้ทั้งหมดเลย
ไปกินข้าวกันไหม ลุกหนักขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมจ่ายเงินให้ทั้งหมดเลย
ค่อยไปค่อยไป เฮ้ย อืมอืมคืออะไรอ่ะ
เมื่อไหร่ดีล่ะ
พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้เลยครับ
พรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้ก็ว่างอยู่พอดี หาคนเลี้ยงข้าว ไม่ต้องจ่ายเงิน
ทำไมไม่ตอบอ่ะทำไมตอบช้า
ได้ค่ะ ที่ไหน ว่ามาเลย
ที่ไหนครับว่ามาเลยเออเดี๋ยวร้าน ร้าน ผมส่ง location นะครับ
อีน้องไอติมนี่มัน แปลกๆนะเนี่ย แต่ก็ช่างเหอะ แปลกๆก็คงจะโง่
หรือว่าเขาไม่อยากไปอ่ะ
โอเคค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน
โอเคค่ะ yes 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 yes
อ้าวพี่ติม จะไปไหนโอ้ วันนี้แต่งตัวดีนะเนี่ย
นิดหน่อยอ่ะ
จะไปไหน
นัดสาวไว้อ่ะ
เดี๋ยวนี้มีสาวเหรอ
โอ้
ก็ว่าเล่นในโทรศัพท์
ไปคุยกับคนนี้อยู่
ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ย คนนี้เขาเป็นดาว TikTok ไม่ใช่หรอ จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย วันนี้จะไปกินข้าวกับเขาเหรอ
ๆใช่พอดีว่านัดคุยแล้วก็ inbox ไปหาเขาอ่ะแล้วเขาก็ตอบมาเราก็เลยจะไปกินข้าวกัน
อืม
อืม
งั้นโชคดีนะ มีอะไรโทรหาน้องนะ
ได้เลย ไปเก็บของกันนะ
โอเค เจอกัน
โห นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ อืม
เมื่อไหร่จะมา นัดแล้วก็มาช้า
เออ ขอโทษนะครับพอดีไอติมมาช้าไปหน่อยอะครับ
ทำไมมาช้า สายป่านงอนแล้วนะ
โอ้ยอย่างงอนเลยนะครับ พอดีว่าที่ไอติมมาช้าเพราะว่าไอติมไปซื้อ ของให้สายป่านนะครับ
อะไรอ่ะ
เนี่ยครับ ลองเปิดดูสิครับ
โห สร้อยทอง
ชอบไหมครับ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ
เออ ครับ
กินอะไรดี
ไออันนี้ก็ได้ครับ
กินด้วยกันเนาะ
ครับ
แล้วเอาน้ำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวสั่ง
เอาเป็น น้ำกระเจี๊ยบแล้วกันครับ
น้ำกระเจี๊ยบนะคะ
<laughs> ได้ ครับ
เดี๋ยวสั่งให้ น้องคะ น้ำกระเจี๊ยบมาแล้ว
ครับผม
น้ำกระเจี๊ยบจะต้องกินกับชีสเค้กนะ
อืม
มาเดี๋ยวใส่ผ่านป้อนอ้าม
อืม
อร่อยไหม
อืม หวานมากเลยครับ หวานเหมือนคนป้อนเลยครับ
ปากหวานนะเนี่ย เอาอีกไหม
เอาอีกครับ
ได้เลย อ่า
อ่าโหคำใหญ่มากเลย อืม
น่ารักนะเนี่ย กินคำใหญ่ก็กินได้ด้วย
แล้ว อย่างนี้เราเป็นแฟนกันหรือยังอะครับ
อ๋อ จะเป็นก็ได้นะ แต่ทีเนี้ย ถ้าอยากให้เป็นอ่ะ ดูดิ นาฬิกาสายป่านอ่ะ เริ่มเก่าแล้วอ่ะ ไอติมซื้อให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอ่อ
นะ
ได้ได้ครับ
ไม่ใช่อะไรหรอก คือว่าสายป่านจะได้ใส่นาฬิกาใหม่ๆ จะได้เหมาะกับการเป็นแฟนไอติมไง เราจะได้คู่ควรกันไง
อ๋อ ได้ได้ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยไหมครับ
ได้ปะ
ไปไปเลยครับ
ไปในห้างเนาะ
ครับได้ครับ
วันนี้หาเงินช็อปกระเป๋าใหม่ซะหน่อยดีกว่า โทรหาน้องไอติม คนน่ารักหน่อยสิ ฮัลโหลตัวเอง ตอนนี้รถเขาเสียอยู่กลางทางอ่ะ แต่เขาไม่มีเงินเลยอ่ะตัวเองเขากลัวมากเลยอ่ะ มันต้องซ่อมด่วนอ่ะ ตัวเองโอนมาให้เขาหน่อยได้ไหม นะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวเขาจะรีบโอนคืนให้เลยนะ ขอบคุณนะตัวเอง น่ารักที่สุดเลยอ่ะ โง่ โง่ยังไงก็โง่ยังไง กระเป๋าใบใหม่
โอ้ย มันดาว TikTok ที่คุยกับพี่ติมนี่หว่า มาผู้ชายพี่ฉันโดนหลอกเหรอ
ถ้าไม่รีบเอาตังค์มาให้นะ พี่จะแฉว่าหนูมีลูกกับพี่
พี่เสียงเบาๆเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินหมด
ก็รีบไปหามา
เอ้ยเดี๋ยวจะหามาให้ ฮัลโหล น้องไอติม พอดีว่าแม่เขาอ่ะ เป็นมะเร็งอ่ะ แล้วตอนนี้หมอบอกให้จ่ายค่าคีโม แต่ว่าเขายังไม่มีเงินเลยอ่ะ ตัวเองพอจะมีให้เขายืมไหมอ่ะ100,000 บาทอ่ะ ตัวเองจะให้เลยเหรอ ไม่ต้องยืมใช่ไหม ขอบคุณนะ ตัวเองน่ารักที่สุดเลยอ่ะ เขารออยู่ที่ร้านกาแฟร้านเดิมนะ จ้า
ถือว่าได้ช่วยแฟนแล้วกัน ตัวเองเข้ามาแล้ว
มาเร็วจัง
อันนี้เงินที่ตัวเองขอยืมนะแต่ว่าเขาไม่ให้ยืมนะเขา ให้ตัวเองไปรักษาแม่
ขอบคุณนะ
อืม
ตัวเองน่ารัก
ไม่ได้ พี่ติมอย่าไปให้เขานะ
เธอเป็นใครเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ฉันเป็นน้องสาวของพี่ติม และฉันก็ได้ยินสิ่งที่เธอคุยกับแฟนเธอหมดแล้ว
อย่าไปเชื่อนะติมมันใส่ร้าย
พี่ติม ผู้หญิงคนนี้มีครอบครัวแล้วมีลูกด้วย
ไม่จริงนะไม่จริงนะตัวเองมันใส่ร้ายฉันเขาว่า
เมื่อกี้ฉันมีหลักฐาน
หลักฐานอะไร
ฉันอัดเสียงไว้หมดแล้ว เธออยากจะหมดอนาคตไหมไม่ดาว TikTok
อย่าไปเชื่อนะ
เธอเลิกพูดได้แล้วแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องมายุ่งกับพี่ชายฉันอีก หรือว่าจะให้ฉันแฉ
อ๋อก็ได้ ฉันจะไม่ยุ่งกับพี่ชายเธอแล้วแต่ว่าอย่าเอาคลิปเสียงฉันไปลงประจานนะ
ได้ ถ้าเธอผิดคำพูดฉันจะแฉเธอหมดอนาคตแน่
พี่ไม่น่าไปเชื่อเขาเลยอ่ะนี่ให้เงิน ให้ทองเขาไปตั้งเยอะแล้วอ่ะ ถ้าไม่มีน้อง พี่ก็คงเสียโง่ให้เขาอีกอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ติม
คนแบบพี่มันคงไม่มีใครรักหรอกมั้ง
อุ้ยอย่าคิดอย่างนั้นสิ เนี่ยถือว่าเราโชคดีนะที่ได้มารู้ก่อนนะว่าเขาจะมาหลอกเรา ไม่เป็นไรหรอก คนดีๆน่ารักอย่างพี่ติมอ่ะ มีสาวๆอยากจะเป็นแฟนด้วยต้องเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะ
ขอบคุณน้องดิวมากเลยนะ
ถ้ามีใครจะมาทำอย่างนี้กับพี่ติมอีกนะ ดิวจะช่วยพี่ติมตลอดเลย
อืม เออ งั้นน้องดิว ช่วยหาแฟนใหม่ให้พี่หน่อยสิ <laughs> แต่ไม่เอาเป็นดาวติ๊กตง TikTok อะไรแล้วนะ
แต่ว่าน่ารักแบบดาว TikTok อ่ะเพื่อนดิวอ่ะมีเยอะเลยนะ
โอ้ยจริงเหรอ
ไว้วันหลังดิวพาไปเจอนะ
ได้เลยแต่นี้เก็บไว้ก่อนเผื่อเอาไว้ให้เขาวันหลัง
โอ้ยได
ได้ไหม โอ้เค
ดีนะเนี่ยเกือบเสียรู้ให้เขาไปแล้วอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ งั้นเรากลับบ้านกันไหม กลับบ้านกันเลยเนาะ
กลับบ้านกัน